มาอย่างว่าหันพวกมันวางไหน
อีหยัง
ว่ามันวางไหนวะหัน
ว่าได้ว่าหยังก็บอกกลับไปหาลูกหาเมียมัน
เฮ้ย
กลับมา
คะแนน มันต้องมีคนเอาคะแนนเหรอหอยปานนี่ ก็จะมีผู้เดียวเนี่ยที่ต้องรอคะแนนอยู่
มึงบอกว่าอะไรนะเมื่อกี้
<laughs>
มันไม่มีในบทเทะ
ไม่คือคะแนนน่ะ เป็นสาวซาเลยดิ ผู้ชายคงว่าต้องการดอก เอาสิบอ
เอาไง
มักว่าอย่างไป เขินเขินไง เอาวะ เอาไว้บอไอมักคะแนนมาแต่โดนตั้งแต่เขาค่ายไม่พุ่นน่ะ
เอาถ้าสมมุติว่าเฮาเป็นแฟนกัน สิเรียกได้บ่ล่ะ
ตอนนี้บ่ได้ดอก เดี๋ยวรอคันหนึ่งได้วะ ได้บ่ล่ะ ได้บ่โคกันเด้ ลองมึง
เฮ้ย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 เออตกลง
เออ
เออยืนร้องเพลง
รอพี่ก่อนแป๊บหนึ่ง
เออ
เก็บใจเอาไว้รอดีๆอีกปีสองปีพี่ก็รวย ทำงานหาเงินไม่ก็หวยเธอหากไม่สวยจริงๆเก็บใจเอาไว้รอพี่ก่อนจะให้น้องนอนนับเงิน จะทำให้เธอรวยจนเขิน มันคงไม่เกินกำลัง แต่ว่าตอนนี้รู้ดีน้องเองเริ่มทนไม่ไหวเชื่อใจไว้ใจพี่ก่อนได้ไหม แล้วรักกันต่อไป รอพี่ก่อนได้ไหม จะรีบหาเงินให้ใช้ เอาไปผ่อนรถตู้เย็นรถไฟเครื่องบินให้เธอทั้งที ตอนนี้ไม่พอใช้ มาแดกก้อนเกลือก่อนไหม ค่อยวางแผนกันจะเอาอะไรค่อยว่ากันอีกที ตอนนี้ไม่มีตังค์ ขนาดเสื้อยังต้องผ่อน บางคืนต้องนอนบนฟุตบาท ประหยัดให้แน่นเพียงเท่านั้นสักวันต้องรวยจริงๆเก็บใจเอาไว้รอพี่ก่อนจะให้น้องนอนนับเงิน จะทำให้เธอรวยจนแค้นมันคงไม่เกินกำลัง แต่ว่าตอนนี้รู้ดีน้องเองเริ่มทนไม่ไหวเชื่อใจไว้ใจพี่ก่อนได้ไหม แล้วรักกันต่อไป รอพี่ก่อนได้ไหม จะรีบหาเงินให้ใช้ เอาไปผ่อนรถตู้เย็นรถไฟเครื่องบินให้เธอทั้งที ตอนนี้ไม่พอใช้ มากัดก้อนเกลือก่อนไหม ค่อยวางแผนกันจะเอาอะไรค่อยว่ากันอีกที ตอนนี้ไม่มีตังค์ เดี๋ยวอาสิไปงานกรุงเทพ เก็บเงินมา อยากได้หยังสิ้นแรกอยากได้หยังก่อน อยากได้หยัง
บ่อยากได้หยังอ่ะ
เอาผัวกันสาสิ้นแรกมา รอพี่ก่อนแป๊บเดียว รอพี่ก่อนได้ไหม จะรีบหาเงินให้ใช้ เอาไปผ่อนรถตู้เย็นรถไฟเครื่องบินให้ ตอนนี้ไม่พอใช้ มากัดก้อนเกลือก่อนไหม ค่อยวางแผนกันจะเอาอะไรค่อยว่ากันอีกที รอพี่ก่อนได้ไหม จะรีบหาเงินให้ใช้ เอาไปผ่อนรถตู้เย็นรถไฟเครื่องบินให้เธอทั้งที ตอนนี้ไม่พอใช้ มากัดก้อนเกลือก่อนไหม ค่อยวางแผนกันจะเอาอะไรค่อยว่ากันอีกที ตอนนี้ไม่มีตังค์ ตอนนี้พี่ไม่มีตังค์ ตอนนี้พี่ไม่มีเลย คะแนน คบกันอยู่ดินี่
เออ
เฮ้ย กอดได้ปะล่ะ
เตะ
กอดได้ปะ
เตะ มึงนะมึงจะกอดกูทุกคนเลยไม่ได้นะ
เฮ้ยเป็นผู้สาวผู้บ้ากันแล้วแหม
เบอร์มันไม่ต้องกอดกันก็ได้
เดี๋ยวกลับบ้านกันเดี๋
เอ้ย
ยวโทรหาเด้อ
เออ
รับสายเด้อ
อืม
กองรับไปหน่อยครับกอง เอาซึ้งๆหน่อยสิมึงจะเอาอะไรกันวะเนี่ยเดี๋ยวกลับบ้านกันเด้อ เดี๋ยว
โอเค มักเตะ
โทรหาเด้อ
ไป
รักนะคะจุ๊บๆ